ในที่สุดผมก็ดูเรื่องนี้จบสักทีโว้ย ยอมรับกันตรงๆว่าถ้าผมไม่ได้มาทำช่อง GakuDesu นี้ ผมอาจจะไม่คิดกลับไปดู Kamen Rider Geats อีกเลยก็ได้นะ รวมไปถึงตั้งแต่ Zero One Saber Revice และก็ Gotchard ที่จะดูต่อจากนี้ด้วย เห็นไหมทำเพื่อทุกคนแค่ไหน เอาตรงๆเลยนะ ผมตามดู Geats ช่วงที่มันฉายรายสัปดาห์เลย แต่มาอยู่ช่วงกลางเรื่องแบบกลางพอดีเลยล่ะครับ ผมดูค้างไว้ตอนที่ 25 หลังจากนั้นผมก็ปล่อยมันทิ้งไปเลยจนจบไป เพราะผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันยังวนอยู่กับเกมที่แข่งกันไปสุดท้ายแล้วก็ไม่มีผู้ชนะอยู่ดี คือมันดำเนินเกมแบบนี้มา 2 เกมติดกันแล้วไงครับ มันเลยทำให้ผมรู้สึกเซ็งและเบื่อ แล้วก็มาต่อด้วยจามาโตะกังปรีอีก มันยิ่งทำให้รู้สึกไม่อยากดูเข้าไปใหญ่ในช่วงนั้น ผมก็เลยหยุดดูไปเลย พอเพิ่งกลับมาดูอีกครั้งได้ไม่นาน และเริ่มดูใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ตอนแรก ยิงยาวจนจบ ผมต้องรู้สึกขอบคุณตัวเองนะ ที่ดองดูไว้ทีเดียว ถึงแม้ว่าผมจะพูดอยู่เสมอว่าข้อเสียของเรื่องที่ทำออกมาได้เข้มข้นเกินไป การดูติดต่อกันมันจะทำให้เหนื่อย ซึ่ง Geats มันก็เป็นแบบนั้นครับ แต่มันก็จะมีบางตอนที่เราต้องดูต่อกันจริงๆ ถ้าเรารอดูแบบ week ต่อ week มันจะทำให้ผมหงุดหงิดและเบื่อมากๆ และอาจจะไม่ดูต่อเลยก็ได้ เหมือนกรณีที่เคยเกิดขึ้น พอดูจบแล้วผมพูดตรงๆเลยนะ ผมเรียกได้ว่าผมรักเรื่องนี้ได้เลยล่ะครับ ผมไม่ได้เป็นติ่ง Geats นะ และไม่เคยไปต่อว่าก็ชาร์จด้วย เผื่อมีคนเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วเข้าใจผิด ผมเพิ่งดู Geats จบไปเมื่อต้นเดือนเองครับ และมันมีจุดที่ทำให้ผมรู้สึกรักมันได้ไม่ยาก แล้วก็มีจุดขัดใจเล็กๆน้อยๆที่ผมต้องอุทานว่าไม่น่าเลย ไม่น่าเล่าแบบนี้ออกมาเลย ซึ่งเรื่องมันเกือบจะดีอยู่แล้วอะไรทำนองนี้ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังความคิดเห็นของผมที่มีต่อ Kamen Rider Geats กันเลยครับ ก่อนจะไปรับชมวิดีโอผมขอเวลาสักนิดนะครับ ตอนนี้ช่อง GakuDesu ของเรานั้นได้เปิดระบบ Membership แล้วนะครับ ซึ่ง Membership ของเราจะถูกเรียกว่าชาวเรียนนะครับ สิทธิพิเศษที่ชาวเรียนจะได้รับมีดังนี้ครับ ได้ชมคลิปใหม่จากช่องก่อนใคร Exclusive Content หรือชาวเรียน Only ได้สิทธิ์รับชม Saturday Live กับ Special Live ย้อนหลัง ได้รับป้ายกำกับหลังชื่อสุดเฟี้ยว และได้รับอิโมจิสุด cute ในการคอมเมนต์ในช่องนะครับ สมัครสมาชิกเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยครับ Geats เป็นซีรีส์ที่วางปม วางปริศนา และสร้าง background ของเรื่องออกมาได้น่าสนใจ และคาดไม่ถึงในหลาย ๆ อย่าง แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าพอมันเล่นอะไรที่เป็นประเด็นเกี่ยวกับการ reset โลก หรือผู้ที่มาจากอนาคต หรือแม้กระทั่งเรียลลิตี้เกมโชว์มันกลายเป็นว่ามันสร้างปัญหาให้ตัวของมันเอง ที่ไม่สามารถจะเล่าเรื่องราวออกมาได้อย่าง smooth มันจะมีบางจุดที่เรื่องมันไม่กล้าไปแตะ เพราะถ้ามันไปยุ่งเมื่อไหร่ จะกลายเป็นว่าทุกอย่างที่เรื่องมันพยายามจะ set up ขึ้นมาจะไร้ความหมาย ดังนั้นมันจะมีบางฉากบางตอนที่เรารู้สึกขัดใจเอามากๆ ภาพรวมของโครงสร้างเนื้อเรื่องมันทำออกมาได้น่าสนใจครับ เพียงแต่มันเล่าได้ออกมาไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ Geats มันทำออกมาได้สนุกไงครับ สนุกจนคนดูต้องปล่อยวางข้อเสียที่ผมบอกมาได้ แต่ละตอนมันปรุงแต่งออกมาได้โคตรจะยอดเยี่ยม เล่ห์เหลี่ยมของตัวละครก็ทำออกมาได้น่าสนใจ ดังนั้นคนแทบไม่ไปโฟกัสภาพรวมของโครงสร้างของเนื้อเรื่องเรื่องนี้เลย character ตัวละครก็ทำออกมาได้ดีเกือบทุกตัว ที่สำคัญเลย ฉากต่อสู้ทำออกมาได้ดีมากๆ smooth และละลานตาสุดๆ ผมชอบฉากแอคชั่นต่างๆ ภายในเรื่องของ Kamen Rider Geats มากๆ มันดู smooth ลื่นไหลและเพลินตาดีครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมกล่าวมา ผมมองว่ามันเป็นจุดดีของ Geats เขาแหละครับ และน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนรักและอวยเรื่องนี้มากๆเช่นกัน เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงแต่ละองค์หน่อยละกัน แต่ละเรื่องผมรู้สึกว่ามันแบ่งเนื้อเรื่องตามเกมที่เล่น งั้นผมขอแบ่งตามนี้นะครับ Desire Grand Prix ช่วงแรกผมชอบการที่เขาค่อยๆ ปูบทตัวละครสลับ player ใหม่ที่เพิ่งจะ entry เข้ามานะครับ อันนี้ผมหมายถึงตัวหลักนะ ตัวประกอบบางตัวก็ทำ story ออกมาได้ดีอย่างดาบาน โลโป หรือนัชเปโลซึ่งบางตัวก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้แหลกสลายไปกับเกม มันก็แบ่งคละปะปนกันไป แต่สิ่งที่ทำให้ผมสนใจใน part นี้เลยก็คือ อดีตของ S เองนั่นแหละครับ มันมีการจั่วหัวว่า S นั้นเข้าร่วมตั้งแต่ปีไหน และชนะเกมมาตลอดเลยเหรอ หรือยังไง ก็คือว่าปมปริศนาของเจ้าตัว S มันน่าสนใจและชวนให้เราติดตามต่อมากๆเลย สรุปจบ part นี้เราก็จะได้รู้ว่า Desire Grand Prix แท้จริงแล้วไม่ใช่เกมกอบกู้โลกแต่อย่างใด แต่เป็นเพียง Reality Game Show ให้ความบันเทิงกับผู้ชมนั่นเอง ส่วนผู้ชมที่ว่าจะเป็นใคร ตัวตนของฝ่ายบริหารของ Desire Grand Prix มาจากไหน ก็ยังเป็นปริศนาที่ชวนให้เราอยากติดตามจริงๆครับ สรุปแล้วใน part ของ Desire Grand Prix ผมมองว่าเป็น part ที่เขาปูบทตัวละคร และวางปมออกมาได้ดีทุกตัวครับ ชัดเจนว่าแต่ละคนมี character ยังไง และเป้าหมายคืออะไร อาจจะคลุมเครือสำหรับนาโกะนะครับ แต่ก็เข้าใจได้ เพราะปมของนาโกะจะถูกเฉลยในภายหลัง และมัน peak มากๆ จามาโตะกลางปีพอเข้าภาคนี้ยอมรับเลยว่ายังเซ็งกับการตัดจบของ Desire Grand Prix แบบนั้นอยู่ แต่ในเมื่อ Show must go on ยังไงก็ต้องดูต่อแหละวะ part นี้ก็จะพยายามสื่อให้เห็นถึงจิตใจลึกๆของมิจินากะ เขาพยายามปูบทให้เรารู้สึกเริ่มรักตัวละครนี้ขึ้นมาบ้าง ใน part ของจามาโตะกลางปีนั้นก็จะมีการเฉลยปมของเนออนที่ทำให้เราเข้าใจและสงสารในตัวของเนออนได้มากขึ้นนะครับ ภาพรวมผมมองว่าใน part นี้เป็น part ที่ทำออกมาเพื่อปูทางให้ตัวละครได้มีการเติบโต และมีพัฒนาการเฉยๆครับ เพื่อให้มิจินากะได้บรรลุเป้าหมายของตนเอง และทำให้เนื้อเรื่องมันเดินต่อไป Grand End ผมมองว่า part นี้เป็น part ที่สนุกที่สุดในเรื่องแล้ว เอาจริงๆมันมีทั้ง Desire Royal แต่มันเป็น part ที่เล่าได้แป๊บเดียว เหมือนเป็นจุดให้แวะพักเฉยๆ ผมว่าใจความสำคัญของ part นี้มันคือการเริ่ม Grand End นั่นแหละ part นี้เริ่มมีการเฉลยปมในอดีตของ S เฉลยว่าแม่ของ S คือใคร และตัวตนของ S เป็นยังไง แล้วมันทำออกมาได้ peak มากๆเลยนะ ผมชอบมากๆเลยล่ะ เป็น part ที่เขาทำบทสรุปตัวละครทีมงานฝ่าย Desire Grand Prix ออกมาได้ค่อนข้างดีเลย ภาพรวมของ part Grand End เราก็จะได้เห็นเล่ห์เหลี่ยมความฉลาดของ S ที่แสดงออกมาให้เราได้เห็นอย่างเต็มประสิทธิภาพมากที่สุด บางอย่าง S ดูเหมือนจะเสียเปรียบ และจะกลายเป็นว่า character จะใจแตกหรือเปล่า แต่ไม่เลย เขาแสดงให้เห็นว่าเขามีประสบการณ์และไม่เสียเหลี่ยมใครง่ายๆครับ เขาโชว์ให้เห็นถึงกลิ่นของ S เอง โดยรวม part นี้สนุกมากๆครับ part สุดท้าย Bad End บทสรุปสุดท้ายที่ทำให้ผมเจอจุดขัดใจแบบไม่น่าเชื่อว่าเรื่องที่มันอุตส่าห์ทำมาดีมากๆ มันจะมาตกม้าตายแบบนี้ มันเป็น part ที่หลายๆ คนดูแล้วรู้สึกไม่ชอบ ส่วนตัวก็มีทั้ง part ที่ชอบและ part ที่ไม่ชอบ ในส่วนที่ไม่ชอบผมถึงขั้นต้องอุทานกับเรื่องนี้แบบนี้เลยจริงๆนะว่า ไม่น่าเลยว่ะ แล้วมันยืดเยื้อมาหลายตอนมากกว่าเนื้อเรื่องมันจะกลับเข้าร่องเข้ารอย แล้วสุดท้ายมันก็สามารถหาทางลงให้มันจบได้อย่างลงตัว ผมก็สบายใจตรงที่ อย่างน้อยมันก็ทำให้ตอนจบออกมาได้โอเคเว้ย มาถึง part ตัวละครบ้าง ผมขอยกมาแค่ 4 ตัวที่เป็น head หลักเลยละกันครับ อูคิโยเอสเป็นตัวละครที่เก่งแบบมีที่มาที่ไป เก่งแบบมีเหตุผล หล่อเท่แบบไม่บันยะบันยัง เป็นตัวละครเอกไรเดอร์ที่ผมคาดไม่ถึงเลยว่า เขาจะกลับมาทำพระเอกแนวนี้อีกครั้ง ตอนภาพ visual poster ของ Geats ออกมา ผมยังจินตนาการเลยว่าตัวเอกจะเป็นแนวคนใสซื่อที่ต้องมาแข่งเกม Battle Royale หรือเปล่าวะ พอเปิดตัวพระเอกเก่ง หล่อเท่สุขุม ผมถึงกับกรี๊ดมันออกมาเลยครับ บทบาทของเอสก็ทำออกมาได้ดี เจ้าเล่ห์ทำอะไรเขาคิดเสมอ รอบคอบ บางตอนเหมือนจะเสียเปรียบสุดท้ายแล้วก็คือแผนที่จิ้งจอกตัวนี้กำหนดไว้แล้ว ภาพรวมผมชอบมากๆเลยครับสำหรับอูคิโยเอสซากุระอิเควะ เป็นตัวละครที่ผมรู้สึกสงสารนะ ไม่ได้สงสารในบทบาทนะ สงสารว่าทีมงานเอาตัวละครนี้มาทำอะไรวะ มันดูไม่มีพัฒนาการอะไรเลย ทั้งที่ part แรกๆ ตัวละครเควะถูกนำเสนอออกมาได้น่าสนใจมากๆ ขนาดคลิปจัดอันดับพระรองในปีที่แล้ว ผมยังให้ไทคูนติดอันดับเลย ช่วงแรกก็ทำออกมาได้ดี ทำให้คนดูอย่างเราเอาใจช่วย แต่พอเนื้อเรื่องมันดำเนินเข้าเรื่อยๆ เรากลับไม่เห็นพัฒนาการของตัวละครเควะเลยครับ ก็คือร่วมเกมมานาน พอมีประสบการณ์แล้วนะ แต่ก็มาเสียเหลี่ยมกับอะไรง่ายๆ ยิ่งช่วงท้ายนะ โอ้โห ตัวละครนี้มันถูกวางบทมาได้นรกมากๆ คนดูดูแล้วรู้สึกอึดอัดและรำคาญมากๆ มันเป็น pattern เดิมๆ ที่เราเห็นได้ทั่วไป มันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ จุดนี้แหละที่ผมต้องอุทานว่าไม่น่าเลยว่ะ และพอบทที่เควะจะกลับมาเข้าร่องเข้ารอย ก็ไม่ได้มี Impact อะไรเลย โดยรวมแล้วสงสารนักแสดงครับ คุรามะเนออนเป็นตัวละครที่ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจในวัตถุประสงค์ของเขานะ เป็นตัวละครที่ผมรู้สึกเฉยๆ ไม่ชอบด้วยซ้ำในบางช่วง แต่พอเรื่องมันเฉลยปมของเนออน แสดงให้เราเห็นถึงพัฒนาการของตัวละครนี้ มันทำให้เรารู้สึกรักและสงสารเนออนมากๆ จนถึงตอนท้ายถึงแม้เนื้อเรื่องจะปูมาให้ขายของ แต่ผมมองว่าการขายของใน part ของเนออนมันทำออกมาได้ดีอะครับ ไม่เหมือนกับเรื่องก่อนหน้า <coughs> ไม่เอาไม่พูด สุดท้ายแล้วผมชอบพัฒนาการและปมปริศนาในตัวเนออนมากๆเลยครับอาซุมะมิจินากะ ผมรำคาญมากในช่วงแรก ผมก็รู้แหละว่าตัวมิจิเองเขาไม่ได้ร้าย เขามีเหตุผลอะไรอยู่เบื้องหลังแหละ แต่การกระทำและการแสดงออกของมิจิในช่วงแรก มันดูแล้วหงุดหงิดอะครับ ดูแล้วรู้สึกรำคาญมากๆ แต่สุดท้ายผมก็ต้องยกความรู้สึกนี้ทิ้งไปหลังจบ part ของจามาโตะกังปรี เพราะหลังจากนั้นตัวละครนี้เริ่มมีพัฒนาการมากขึ้น เริ่มมีการแสดงตัวตนที่อ่อนโยนมากขึ้น และในช่วงท้ายเราสัมผัสได้ถึงความรู้สึกผิดที่เขาต้องคอยแบกรับ สัมผัสได้ถึงความหวังดีที่เขามีต่อทุกคน เพียงแต่ว่าเขาแสดงออกมาได้สุดโต่งเท่านั้นเอง โดยรวมแล้วเป็นตัวละครที่ผมชอบรองจากเอสเลยล่ะครับ สุดท้ายแล้ว ภาพรวม Kamen Rider Geats เป็นเรื่องที่เล่าออกมาได้สนุก วางปมปริศนาชวนให้ติดตาม พอจะเฉลยก็ไม่ได้ค้างคา ถึงแม้ว่าโครงสร้างของเนื้อเรื่องมันจะน่าสนใจ แต่มันก็ค่อนข้างเล่าออกมาได้แย่ก็ตาม แต่การนำเสนอของ Geats มันถือว่ามันทำออกมาได้สนุกมากๆ และ character ตัวละครก็ทำออกมาได้ดี บางตอนมันก็ไม่ได้มีอะไรเลย แต่เป็นเพราะว่าตัวละครนั่นแหละครับที่ทำให้ตอนนั้นมันออกมาสนุกมากๆ ไม่แปลกใจเลยครับที่หลายๆ คนจะชอบเรื่องนี้ Kamen Rider Geats ถ้าถามผมว่าผมรู้สึกยังไง ผมรักมันนะ หลาย ๆ อย่างในเรื่องนี้มันทำให้ผมรักได้ไม่ยาก ถ้าให้ผมแนะนำทุกคน ผมก็อยากแนะนำให้ทุกคนต้องดูเรื่องนี้จริง ๆ มันไม่ได้perfect นะ ผมบอกก่อน มันมีจุดที่ทำให้คนไม่ชอบได้เหมือนกัน ถึงแม้มันจะเป็นอย่างนั้น แต่ผมอยากให้คุณลองไปสัมผัสและตัดสินใจด้วยตัวเองดีกว่าครับ ว่าคุณจะรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ แต่สำหรับผมเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องในดวงใจผมไปแล้วล่ะครับ และมันก็ทำออกมาได้ดีกว่าเรวะไรเดอร์ทุกเรื่องเลยจริง ๆ อันนี้ผมพูดในตอนที่ยังไม่ได้ดู Kamen Rider Gotchard นะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับความรู้สึกหลังจากที่รับชม Kamen Rider Geats นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้GakuDesu ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย